นั่งเหงาจอคอเอนหลังพิงต่อคึดฮอดผู้สาว ตอนนี้อุบลเริ่มหนาวทางบ้านผู้สาวอ้ายเป็นจั่งใด หนุ่มเดชอุดมกอดอกหนาวลมคึดฮอดคนไกล
เอาอันนี้อันนั้นแหละ เอาร่มก็ได้เอาร่มอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนจากกระเป๋าเป็นร่มแทนแล้วกันไม่ได้ด้วยอ่ะคุณไม่ยอมอ่ะเอาโอเคอ่ะ ใจร้ายว่ะขอเปลี่ยนจากกระเป๋าเป็นร่มก็ไม่ได้ อ่าอันนี้อันนี้ของผมนะของผมนะครับของผม อ่า คนต่อไปนะครับขึ้นต้นด้วยนางสาว พอพานพอพานพอพาน พันนภา อยู่ไหมครับ ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา อาจารย์ต้นอาจารย์ต้น ไม่อยู่อ่าโอเค อาจารย์ก้อยไม่อยู่อาจารย์ก้อยไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วนะครับไม่ทันแล้ว อ่ะต่อไปนะครับขึ้นต้นด้วยนางสาวเหมือนเดิม ตัวแรก นอหนูณภาพรเส้นเรา เชิญครับลา อ๋อวันนี้ลา พ่อป่วย ให้ให้ไหมครับให้ไหมครับวันนี้ลาพ่อป่วยให้ไหมครับให้โอเคอ่ะให้พี่นก อ่านี่มอบเองให้พี่นกอ่าโอเค อ่าชื่อต่อไปนะครับ นางนางนางขึ้นต้นด้วยปอปา ปะไพจิตโสพี เชิญครับ ทำไมเราไม่ได้ผ้าแบบนี้อ่ะเราได้กระเป๋าอันนั้นนะ ยังไงเนี่ยยังไงเอ๊ะยังไง อ่า เอาป่าป่า เอานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรางวัลต่อไปคือกระเป๋าอันนี้นะครับกระเป๋านี้นะครับเอาโชว์เดินโชว์กระเป๋าเดินโชว์สิเดินโชว์สิเดินโชว์เดินอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่า work มาก work เอา อ่ะ ขึ้นต้นด้วยว่าที่ มีสองคนมีสองคนมีสองคนแยกกันเอานะ ว่าที่ ร้อยตีเอ้ยอันนู้นไปแล้วนี่ หนึ่งสองสามเลิกตัก ชอบชอบชอบเลอสักเลอสักอ่ะ เอ๊ะอุตส่าห์ไปยืนรับแล้วนะโอ้ยสงสาร โอ้ยสงสารนะ สงสารอ่ะอันสุดท้ายแล้วนะครับหยิบรางวัลมาครับหยิบรางวัลมา อันสุดท้าย สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับอ่ากระติกน้ำโดเรโดราเอมอน เดี๋ยว นามสกุลลงท้ายด้วยสี เดี๋ยวลุงนภาโพสีแล้วเหรอ โพสีแล้ว ลุงนภาโพสีแล้วเหรอ อ๋อกันทกรราศีไม่อยู่อ่า จับไม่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  เดี๋ยวนะลืมเอาออกได้ยังไงเนี่ยเอ๊ะมา อ่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ขึ้นต้นด้วยนาย นายอยู่ไหมครับหนึ่งสองนายธีรเดชศรีชาติ เดี๋ยวนะ กระเป๋าสีชมพูฉันได้กระเป๋าชมพูพี่หนึ่งได้โดเรมอนอันนี้ได้เดี๋ยวนะ อ่าโอเคครับ อีกสามอีกสามนะครับเป็นร่มนะครับร่มนะครับร่มที่เมื่อกี้อยากจะแลกแต่โดนไม่ให้แลกอ่ะเมื่อกี้ อ่านิดนึง ขึ้นต้นด้วยนาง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 สาวนะครับนางสาวนางนางสาววิภาพรปิตินพคุณ มอบตัวเอง อ่ะเอาร่ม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 ของตัวเองเอาร่มตัวเอง เดี๋ยวหยิบใหม่ใช่ไหมหยิบใหม่ใช่ไหม อ่า ดวงดีของตัวเองให้มาแล้วก็หยิบได้ของตัวเองด้วยนะครับ นาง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  อ๋อ นางขอโทษครับนางสุชีวาวิชัยคุณนะครับมารับไม่ไม่รับนะครับโอเคอ่าเอาใหม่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  ร่มอันนี้มันเป็นอาถรรพ์ยังไงหรืออย่างไรเนี่ย นามสกุลลงท้ายด้วยมอม้านะครับ นามสกุลลงท้ายด้วยมอม้า บาลาเฮมมีมอม้าใช่ไหม อ๋อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนึงครบอันนึงสากแยกกัน เอาเอาออกเลยเอาออกสองรางวัลนะครับสองรางวัล ไม่ไม่ไม่ก็ให้ทั้งครกทั้งสากกันแหละ แต่พอดีเรามีครกอยู่สองอันอีกอันนึงมีแต่ครกไม่มีสาก ดังนั้นต้องหาสากแล้วแหละ อ่า นะครับคนที่ได้ครกรางวัลแรก ขนอนครับขนอนมามีมามีขนอน เอาเอาเชิญครับเชิญเชิญเชิญ เอา อ่าต่อไปเป็นครกที่ไม่มีสาก ดังนั้นเราต้องหาสากให้ครบก่อน โอ้โห นามสกุลลงท้ายด้วยยอยักษ์ บัวลอย มามามา พี่ปณิตาบัวลอยได้ครบแต่ไม่มีสากไปหาสากมาที่บ้านนะครับ หนักไหมครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับอ่าต่อไปขอเรียนเชิญอ่าอาจารย์พี่สุริพรครับเอาร่มสีเขียวเลือกสีด้วยเลือกสี ต่อไปนะครับนางสาวภัทรพรเขียวสุภาพ ต่อไป ต่อไปนางสาวกฎชกรอ่อนมา ตามด้วยนางประเสริฐสมบุญ และคนสุดท้ายที่จะได้ได้ร่มครบยัง คนสุดท้ายที่จะได้ร่ม นางสาวอัจราสกุลตานิยมไม่มา อาจารย์ลาลาใช่ไหมครับโอเคอาลา ให้ลาวันนี้ลา อ่ะ ตู้เย็นผ้าถุงผ้าถุงก่อนผ้าถุงอ่ะผ้าถุงก่อนคือ คุณยนุชสละชั่ว อาจารย์ได้ทุกคลี่เลยนะครับอาจารย์ เหลืออีกเดียว อันนี้อันนี้พอแล้ว หนึ่งสอง อันนี้นี่สามสี่สาม สี่ห้าน่าจะได้เครื่องของน้ำอุ่น นะครับนั่นก็คือ ณ ชนกวัฒนาถาวรพงศ์ มาแล้ว สรุปเราได้ของขวัญครบทุกรางวัลนะครับแล้วก็ วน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 อาจารย์เต้นอีกรอบหนึ่งเต้นอีกรอบหนึ่งอ่ะ มาแล้ว เดี๋ยวนะ อุ้ยมือสั่นเหมือนตัวเองจะได้เลยไงไม่รู้ โอ้โหขึ้นต้นด้วยนางสาว ขึ้นต้นด้วยนางสาว ตัวอักษรตัวแรกยอยักษ์ สีส้มกาวี อ่า อ่ะเต้นรับเต้นรับอ่ะเต้นรับเต้นรับ อ่าโอเคนะ สาม
ไปราชการที่ไหนไหม
สอง หนึ่งอ่ะหมดเวลาครับ
เร็วชนะไหม
เดี๋ยว
แม็กรักเร็วมากเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แม็กเร็ว
เอามาแล้ว
ผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงอ่ะโอ้โหเสียใจแล้วพี่พี่พบปีนี้
ขึ้นต้นด้วยกอไก่
กอไก่
อาจารย์กนกวรรณ
เออ อ่ะเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
โอ้ยใจร้อน อีกหนึ่งคนนะคะ
เดี๋ยวพอขึ้นต้นด้วยกอไก่นี่เราก็ปบๆไปเลยนะเอ๊ะมีสองคน
เจ้าหน้าที่นะคะอีกคนนึง
เออ
โอ้ยวอแหวน
วอแหวน เดี๋ยววอแหวนผู้หญิงผู้หญิง
วันนาพลอยพิเศษ
วันนา วันนา เดินเดิน
แล้วอาจารย์นี้
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
คุณวรรณานะคะ
โฟกัสเรียบร้อย
ยินดีด้วยนะคะ อาคุณเยี่ยม ค่ะเชิญทุกคนถ่ายรูปรวมค่ะ
อ่าสำหรับผู้ที่ได้รางวัล เขย่าซองทองหน่อยครับเขย่าซองทองนิดนึง
แกะโชว์ก็ได้ค่ะแกะ